เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยผมวันนี้เราก็อยู่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox DriveWorld กันอีกเช่นเคยนะครับผม <laughs> แล้ววันนี้ผมก็ไม่ต้องสงสัยนะครับผมว่า <laughs> ทำไมผมไม่ได้ลงวันเสาร์ก็คือวันเสาร์ผมทำงานนะผมก็เลยแบบว่าไม่ได้มีเวลามาอัดอัปเดตนะเออต้องแบบทำงานก่อนก็เลยกลายเป็นคลิปที่อัดไว้ก่อนหน้านี้ผมก็คือคลิปประมูลนะเออแต่ว่าอันนี้คืออัดวันอาทิตย์อ่ะก็คืออัดวันนี้เลยนะครับผมที่ทุกคนได้ดูก็คืออาจจะอัดไว้ก่อนหน้านี้เออผมอัดตอน สิบเอ็ดโมงอ่ะดูว่าจะได้ลงกี่โมงนะครับผม <laughs> โอเคครับผมอ่ะมีคนบอกว่าให้สอนทำภารกิจในอาการอัปเดตครั้งนี้นะครับผมโหซึ่งต้องบอกเลยว่าภารกิจครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโหดเหี้ยมมากๆเลยทีเดียวนะครับผมโหดเหี้ยมที่สุดตั้งแต่แบบเคยเจอมานะครับผม <laughs> มาผมก่อนที่จะรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมทุกช่องทางเลยนะฮะกดหรือยังครับน่ารู้นะยังไม่กดนะครับผมถ้ายังไม่กดกดเลยนะผมถ้ากดแล้วก็ไม่ต้องกดนะครับผม <laughs> เมื่อกดแล้วนะครับผมก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับผมภารกิจที่เราจะมาอ่าเล่นในวันนี้ครับผมก็คือมันบอกให้ชนะด่านนี้นะผมอ่าอันนี้อันแรกเลยก็คือเราง่ายๆเลยนะก็กด start race นะครับผมก็คือแข่งด่านเนี้ยเออแข่งด่านนี้จะเยอะหน่อยนะนะครับผมภารกิจของเอ่อวีคนี้ผมอ่ามันให้เราชนะด้วยนะผมให้เรา beat ก็คือชนะนะครับผมปึ๊บโอเคอืมผมใช้ อาร์ สามสิบห้า นะผม Liberty Walk วี ทรี นะครับอ่าในการแข่งขันนะครับผมนี่ด่านนี้ก็คือเป็นด่านเหมือนแบบว่าใน จี ที เอ เฮ้ยผมโดนนำว่ะทุกคนปึ๊บโอ้โหโดนนำครับก็ถ้าเล่นหลายๆรอบก็อาจจะชินได้นะในการโค้งของมันนะครับโอเคปึ๊บกดปูดไปโอ้โหจะชนะวะทุกคนผมจะชนะวะมันจะเข้าเส้นชัยแล้วนะฮะใกล้แล้วใกล้เข้าเส้นชัยแล้วปึ๊บโอ้ยทางนี้อะไรวะเนี่ยงงงง <laughs> ปึ๊บอย่าอย่าอย่าตามมานะเออโอเคผมชนะอยู่ฮะชนะไปสองวิ <laughs> โอ้โหเกือบแล้วนะครับผมโอเคเราก็จะได้อ่าภารกิจนี้มาแบบชิวๆนะฮะส่วนอันนี้ก็อ่าชนะด่าน Redwood นะครับผมเออนี่ผมมาแล้วมาแข่งกัน Redwood นะครับผมนี่แข่งด่าน Redwood เอ้ยหรือว่ามันเอ่อ time to beat อ๋อโอเคเราต้องต่ำกว่าห้าสิบเจ็ดนะครับผมโอเคได้ดีครับได้ดีครับนี่ drift โชว์ drift โชว์ขอใหม่ดีกว่า <laughs> พลาดไปแล้วเมื่อกี้มัวแต่อ่านนะครับผมมาเอาใหม่เอาใหม่ อาร์ สามห้าต้องบอกว่าเป็นรถที่ยังดีอยู่นะสำหรับผมนะครับผม <laughs> เพราะว่าผมไม่ค่อยมีรถอะไรที่มันแบบดีๆแรงๆเลยนะไอ้พาคานี่มันก็แรงแต่ว่ามันไม่แรงอะนะครับผมเออมันเอาไว้โชว์นะฮะส่วน อาร์ สามห้า นี่แรงอยู่ใช้ได้เลยนะครับผมแต่ว่าการเลี้ยวเนี่ยอาจจะปัดนิดนึงนะปึ๊บโอเคได้ผมเราต้องไวกว่าคนนั้นนะเอ้ยอย่าต้นไม้ต้นไม้โอเคตรงตรงไปโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเออแล้วก็วันนี้อ่ะจะมาหา part ให้ดูกันด้วยครับผมเออสิบ part นะฮะเออแบบชิวๆกันเลยนะครับผมปึ๊บโอเคอ่าใกล้แล้วนะผมสามสิบเจ็ดวินาทีอ่าสองภารกิจนี้ก็ไม่ง่ายเอ้ยไม่ทุยไม่ยากนะผมไม่ยากนะฮะปึ๊บโอเค อ่า เอ้ยเอ้ย อือหือ แล้วก็มีภารกิจหนึ่งอ่ะ อันนี้ค่อนข้างที่จะยากนะครับผม เออ อ่า โอเค เราได้ สี่สิบเก้า วินาทีนะฮะ เรียกได้ว่าเฟี้ยวกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเค เราก็เคลมไปนะฮะ โอเค ภารกิจต่อมานะผม Smash Zone นะครับผม เราไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับ อีเวนต์ Smash Zone มาครับผม เราก็กดเลือกด่านมา แล้วก็กด go อย่างนี้นะครับผม เราก็จะวาร์ปมาที่ Smash Zone นะครับผม นี่ก็คือเป็นภารกิจของอันนี้นะครับผม อ่าฮะแล้วเราก็ต้องไล่ชนอย่างนี้ให้หมดเลยนะผม ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวขอเปิดเสียงก่อน ไม่มีเสียงหรือแบบว่านะครับ โอ้โห เสียงหาย อ๋อไม่ใช่ผมลืมเปิดหูฟัง what the fuck เสียงหายอะไรวะ <laughs> โอเคเนี่ยผมไล่ชนอย่างนี้นะ ก็เรียกได้ว่าต้องแย่งกันชนอย่างนี้เหรอ นะครับผม <laughs> นะครับผม ก็คือภารกิจนี้ก็เอาจริงก็ไม่ยากนะครับผม เออ มันมีให้ชนเยอะมากครับผม เออ ในเรื่องของสิ่งก่อสร้างตรงนี้ผมเหลือเวลาอีกหกสิบสามวินาทีดูว่าเราจะได้หรือเปล่าแล้วครับผม <laughs> แต่ว่ามันให้ชนงี้แหละนะครับผม เพราะว่าดูจากอีกคนทำเนี่ยก็ใช่นะครับผม คือ Smash Zone มันต้องรอนะครับผม รอแบบเออมันขึ้นมาให้เรากดอะเป็นอย่างนั้นนะครับผม เนี่ยดูดิคนมาชนเต็มเลยนะครับผม แล้วเราก็ต้องแบบ เออนั่นแหละ เราต้องแบบแย่งอะ แย่งกันอะ <laughs> ตอนนี้ผมได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับผม ปึ๊บ ผมอาจจะชนแบบมั่วๆหน่อยนะครับผม <laughs> ชนแบบอย่างมั่วนะ ชนอย่างเละนะครับผม เฮ้ย อ๋อ มันเกิดมาเรื่อยๆนะผม เราก็แค่รีบชนอย่างนี้นะครับผม เออ รีบชนนะครับ รีบชน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย ผมไม่แบ่ง ไม่แบ่งใคร แต่ว่าเหลือเวลา ยี่สิบสี่ วิว่ะ เราแบบไม่น่าจะแบบ ไม่น่าจะได้ อีดิฟ ดิฟ ดิฟ หู เอาครับผม ตรงนี้ ชึบ อ่า โอ้โห แต่ว่ายากอยู่แล้ว เรียกได้ว่าภารกิจ อ่า อาทิตย์เนี้ยคือโหดมากๆนะครับผม เออ คือมันโหดไปหรือเปล่า <laughs> นะครับ เออ ภารกิจแบบอาทิตย์เนี้ยนะครับผม เออ ไหนจะแบบแข่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือแบบ เออ โหดร้ายอ่ะ เอาง่ายๆคือโหดร้ายครับผม โอเค ผมได้ top three นะครับผม อ่า ถ้า top three อย่างเงี้ยคือคิดว่าผมจะได้ภารกิจแล้วนะ อ่า นี่ครับผม ก็คือให้ได้เหมือน อ่า top three หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ คือมันแค่ complete แค่ complete ก็คือแค่สำเร็จอะนะครับผม แล้วก็ อ่า ต้องมีผู้เล่นเนี่ย สามคนขึ้นไปนะครับผม เออ เป็น อ่า สิบครั้งนะครับผม ได้ครับ <laughs> เออ ภารกิจนี้ก็ง่ายอยู่นะ แค่แบบมาเข้าร่วม Smash Zone สิบ ครั้งนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ เออ เข้า Smash Zone สิบ ครั้งนะครับ โอเคครับผม go go โอเคครับผม ภารกิจต่อไป Air Score นะครับผม Air Score นะฮะ ก็คือการเหินนะครับผม เหินแบบ เอ่อ อย่างนี้นะฮะ เราก็จะได้ Air Score มาครับผม นี่ นี่ก็คือ Air Score นะครับผม นี่เราเหินที่ไหนก็ได้ครับผม จริงๆไม่ต้องกดดันกับภารกิจนี้ก็ได้นะ เพราะว่า อ่า มันขับไปเรื่อยเนี่ย ขับเล่นๆเนี่ย มัน มันก็เหิน มันก็เหินให้เราแล้วนะ เออ แบบอย่างเงี้ย มันก็เหินให้เราแบบเรื่อยๆอะนะครับผม แต่ว่า ถ้าจะปั๊มจริงๆนะผมแนะนำให้ไปอีกด่านหนึ่งนะครับผมเออให้ไปด่านเออ Japan นะ เพราะว่ามันผมว่ามันปั๊มได้ดีกว่านะ ตรงตรงแบบไอ้ speed trap นะครับผมเออตรงนั้นนะฮะหรือว่าอาจจะตรงนี้ก็ได้นะครับผมใครที่แบบขี้เกียจเปลี่ยนทาง แต่ว่าถ้าเป็นผมผมจะไปด่านนี้นะผมนี่นี่เดี๋ยวไปให้ดูอ้าวโอเคมาแล้วนะครับผมก็มันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมนี่ที่เราแบบว่ามาเก็บ speed trap กันประจำนะครับผมนี่ก็คือลานซันพาร์คนะครับผมเฮ้ยมีคนมาพร้อมเรา แล้วประเด็นคือใช้ อาร์ สามสิบห้า เหมือนกัน <laughs> what the fuck นะครับผมโอเคที่ผมใช้ปั๊มเนี่ยก็คือจะเป็นตรงนี้นะครับผมนี่เราอ่าพุ่งมาอย่างนี้เลยนะครับผมนี่แบบสุดกำลังเลยนะปุ๊บแล้วเราก็อ่าถอยหลังมาอย่างนี้ปุ๊บอ่าอย่างนี้นะครับผมปุ๊บอ่าแล้วเราก็พุ่งตรงไปเหมือนเดิมนะครับผมแบบทำวนไปอย่างเงี้ยนะครับผมคือเรื่อยๆเลยนะครับผม <laughs> เนี่ยเอาให้มันแบบเอารถที่แรงที่สุดมานะครับผมให้มันไม่เลยตรงเนี้ยนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เมื่อกี้เลยนะครับเมื่อกี้เลยเราเอาใหม่ชึบนี่เราพุ่งไปอย่างนี้แล้วเราก็ ให้แบบว่าวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าคันนี้คือแรงเกินเหรอวะเราต้องเอาใหม่วะแรงเกินไม่ได้นะครับผมคันนี้เราต้องใช้คันที่ แบบไม่ต้องแรงมาก แล้วเราก็วนมาอย่างนี้ปุ๊บนี่นะครับผมเราก็วนไปประมาณหนึ่งล้านครั้งนะครับผม เราก็จะสำเร็จภารกิจนี้ได้แบบชิวๆนะครับผมฮ่า นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นภารกิจที่ไม่ยากนะครับผมโอเค Ford จี ที ใช้ได้อยู่นะครับผมใช้ได้อยู่ <laughs> เออวนไปอย่างนี้ นะครับผมทุกคนก็ลองหามานะครับเออไม่ต้องเป็นรถที่แรงมากก็ได้ด้วยว่ะ <laughs> นะครับผมเนี่ยเออคือวนไปอย่างนี้เลยนะครับผมหรือว่าจะไปทำอย่างอื่นก่อนก็ได้ครับผมเพราะว่าจริงๆขับไปเรื่อยเนี่ย Air Score มันก็ขึ้นแล้วนะครับผมโอเคเรากลับด่านเดิมดีกว่าโอเคเรากลับมาที่ด่านเดิมแล้วนะครับผมมาเหลือภารกิจอะไร Air Score ไปแล้วนะครับผม Complete Smash Zone ไปแล้วนะครับผม Drive Score นี้ก็ไม่ต้องบอกอะไรแล้วครับผมก็คือการขับอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะผมแนะนำเป็นเส้นทางของการแข่ง Around the World นะครับผมแค่นั้นเลยนะครับผม เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวมาหากันท้ายคลิปแล้วผมอ่าอ่าที่เป็นแบบว่า top ของอันนี้เลยก็คือ <laughs> แบบที่ยากๆก็คือนี่เลยครับผมเออ place top two in Aerial eight นะครับผม Aerial eight dash with at least three people ไอ้ three other people สิบห้า time นะผมก็คือแบบมันให้เราแข่งด่านนี้นะผมเออขั้นต่ำสามคนแล้วก็ต้อง top สอง สิบห้า ครั้งนะครับผมด่านนี้ก็คืออยู่อันแรกเลยนะนี่ก็คือ Aerial eight dash นะครับผมนี่อันแรก ก็คือน่าจะมีคนมาแข่งอยู่แต่ว่าต้องมีสามคนขึ้นไปนะครับผมอ่าอย่างเงี้ยสามอย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้ครับผมมาลองมาแข่งดูว่าภารกิจจะขึ้นหรือเปล่าแต่ว่ามันบอกต้อง top ด้วยนะ top สองเนี่ยก็คือต้องที่สองลงไปนะครับผมถ้าที่หนึ่งก็ได้ที่สองได้แต่ว่าที่สามอ่ะไม่ได้นะผมมาเดี๋ยวเรามาดูกัน อ้าวคันนู้นไปข้างล่างว่ะ แสดงว่าข้างล่างอาจจะเร็วกว่าว่ะก็เป็นได้นะเอออันนี้ข้างล่างอาจจะเร็วกว่านะอันนี้ไม่รู้ลายเหมือนกัน <laughs> นะครับ เล่นแบบมั่วๆไป ไม่รู้ลายเลยก็คือข้างล่างน่าจะเร็วกว่านะถ้าแบบถ้า just go คันนั้นไปข้างล่างนะครับผม โอเค เข้าเส้นชัยแล้ว อ่ะเราที่สองแล้วน่าจะได้อยู่นะ ที่สองก็ได้ นี่นะผมนี่ขึ้นมาหนึ่งแล้ว โอเค แล้วก็เคลมสิบสอง Daily Quest เนี่ย อันนี้ต้องใช้เวลาทำน่าถึงสามวัน เพราะว่า Daily Quest เดี๋ยววันหนึ่งมีแค่ห้านะ ก็ <laughs> คือต้องเคลียร์ภารกิจพวกนี้ใครแบบว่าสงสัยภารกิจไหนก็คอมเมนต์มาได้ เพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะ ภารกิจตรงนี้แต่ละวันมันไม่เหมือนกันนะ ใครสงสัยก็คอปมาแล้วก็คอมเมนต์มานะครับ โอเค เราก็ทำอันนี้ไปสามวันก็ได้ครบสิบสองแล้วนะครับผมนี่เรารับมาหนึ่งนะก็ขึ้นหนึ่งโอเคต่อมาก็อันสุดท้ายก็คือหา part นะครับ หา part in ยู เอส เอ สิบอันนะครับผมนี่ก็คือสิบอันตรงนี้โหคืออยู่ในเมืองแบบเยอะมากตอนนี้นะครับ อันนี้ โอเคผมเราก็มาที่จุดนี้เลยดีกว่าผม go โอ้โหเดี๋ยวเพิ่งผ่านมาคนแข่งเต็มเลยตรงนี้ <laughs> ด่านนั้นนะผมคือต้องรีบมาทำนะถ้าคนทำเสร็จหมดแล้วก็อาจจะไม่ค่อยมาแข่งแล้วโอเคเจอแล้วจุดนี้ก็คืออยู่ตรงหลังตึกตรงนี้ครับผมนี่ดูตรง map ได้นะนี่ง่ายๆดูตรง map เออโอเคจุดต่อมาข้างๆกันเลยนะครับผมตรงนี้นะ let's go โอเคเจอแล้วนะอันนี้อยู่ตรงสถานีตำรวจนะครับผมอยู่ข้างในสถานีตำรวจเลยนะขับรถเข้ามาก็จะเจอเลยนะครับผมอยู่ข้างหลังนะครับฮิโอเคจุดต่อมาเราเคลียร์เมืองให้หมดก่อนดีกว่าเราตรงหูตรงนี้ซ้ำกันสามอันน่ะไม่รู้จะเจอไหนก่อนนั้นมันน่าจะมีอันที่ซ้อนกันอยู่นะโอเคไปอันนี้ก่อนเลยแล้วกันอ้าวเจอแล้วแบบว่าแต่ว่าไม่รู้จุดไหนเพราะว่ามันซ้ำกันสามอันลองเก็บดูดิ <laughs> โอเคอ่าใช่จุดที่เราตามหาคือแถวโรงพยาบาลเลยนะอยู่แถวโรงพยาบาลนะครับผมโอ้โหกว่าจะเจอจุดนี้นะครับผมโอเคแล้วก็อันนี้มาข้างๆกันเลยครับผม let's go อ่าเจอแล้วอยู่ตรงซากุระนะครับผมต้นซากุระตรงนี้นะใกล้ๆกับด่านเอ่อแดกแดกนะครับผมอ๋อตอนนี้เก็บจุดนี้ไม่ได้ว่ะ <laughs> อะไรวะเก็บจุดนี้ไม่ได้แล้วก็จุดนี้โผล่มาใหม่อะไรวะงงเลยอันนี้น่าจะบั๊กอะไรบางอย่างนะครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ยแล้วไปเก็บจุดไอไอจุดตำรวจอะจุดเก็บจุดตำรวจใหม่ก็ไม่ได้อะไรวะเนี่ยมาดูจุดนี้จุดที่เก็บไปแล้วดูจะได้ปะอ่ะไม่ขึ้นเพราะแล้วจุดวงมันอยู่เฉยเลยเมื่อกี้เราเก็บอ่าเหลือแสดงว่าเหลือจุดนี้นะอ่าลองไปจุดนี้ดิจุดง่ายๆนะครับผมเฮ้ยบั๊กอะไรวะเนี่ย <laughs> ครับผมมาแต่ว่าเราจะหาให้ครบแล้วกันนะครับผมปึ๊บจุดที่เรายังไม่ได้หานะโอเคตรงนี้ก็ไปหากันดีกว่าอ่าโอเคจุดนี้อยู่ตรงสะพานนะครับผมอยู่ตรงสะพานดูดิว่าจะเก็บได้เปล่าถ้าเก็บไม่ได้อ่าจุดนี้เก็บได้หกแล้วแล้วผมเมื่อกี้บั๊กอะไรไม่รู้นะผมเออภายในเมืองนั้นน่ะนะครับผม <laughs> วงมันไม่หายอ่ะนะครับผมโอเคมาจุดต่อมานะครับผมเอาเป็นจุดนี้เลยแล้วกันนะครับผม let's go โอเคจุดนี้เจอแล้วนะอยู่บนเขานะครับผมดูทางแมปได้นะครับผมปึ๊บโอเคอ่าเข้าขึ้นนะครับผมโอเคจุดต่อมาเดี๋ยวเราไปเก็บค่อยไปเก็บในเมืองนะค่อยไปเคลียร์ดีกว่าวะ <laughs> เป็นอะไรไม่รู้ในเมืองนะครับผมปึ๊บโอเคผมมาอ่าโอเคอยู่ตรงที่เหินนะครับผมจุดนี้ปึ๊บโอเคเก็บไปนะครับเกือบสุดแมปเลยอะไกลสุดเลยนี่โอเคจุดต่อมาคงเป็นจุดนี้นะผมที่เรายังไม่ได้หาปุ๊บโอเคจุดนี้อยู่ตรงในหมู่บ้านนะครับผมนี่หมู่บ้านนี้นะครับผมโอเคเหลืออีกสามอันนะอีกสามจุดเนี่ยก็คือจุดที่มันบั๊กด้วยแหละก็คือเก็บไม่ได้นะครับโอ้โหอะไรวะ นะผมงงเลยโอเคแล้วก็จุดนี้น่าจะยังไม่ได้หานะจุดเนี้ยจุดเนี้ยเออลองมาหากันดีกว่าดูดิว่าจะเก็บได้เปล่าอ่าโอเคเจอพอดีแล้วผมอยู่ตรงใต้สะพานนะฮะโอเคจุดนี้เก็บได้ มาเราไปเก็บจุดนี้ต่อนะครับผมอ่าเก็บจุดนี้ต่อนี่ตรงนี้เลย แล้วผมดูดิไอ้จุดเจ้าปัญหาสองจุดเนี่ยอ่ะไม่ได้ไม่ได้ครับผมสองจุดนี้นะฮะแล้วจะทำไงวะเนี่ยโอเคนี่เสริมนิดนึงครับผมที่เอ่อจุดที่บอกว่าเก็บไม่ได้คือไปเก็บซ้ำโอ้เก็บซ้ำตั้งนานนะผมคนดูเนี่ยแบบว่ากำหมัดกำหมัด <laughs> นะผมก็คือไอ้จุดนั้นน่ะจุดที่เก้าแล้วกันอ่ะมันอยู่ตรงไอ้นี่นะเออวงตรงเนี้ยนะครับผมนี่วงที่แบบว่าไปเก็บซ้ำมันแถวๆเนี้ยนะผมก็คือมันอยู่ตรงนี้ครับผมอยู่ตรงโรงพยาบาลนะครับผมนี่เก็บไปมันก็จะหายไปนะผมแต่ว่าจุดที่ยังหาไม่เจอจุดที่สิบอะคือมันอยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเอ่อมาเสริมในตอนท้ายแล้วกันนะครับโอ้โหคนแข่งสิบ สิบกว่าคน <laughs> โอ้โห สิบสี่คน โอเคผมว่าเข้าไปที่สองนะครับผมสามสิบสี่วินาทีนะครับผมโอ้โหสิบกว่าคนโอเคได้ quest เฉยเลยระหว่างหานะครับระหว่างหาชิ้นส่วนเฮ้ยติด top ห้าสิบเอ็ดเฉยเลยว่ะ what the fuck <laughs> อะไรวะเนี่ยเล่นแบบชิวๆอ้าวเฮ้ยเหมือนจะเจอว่ะอยู่บนสะพานไม่รู้ใช่ไหมมาลองเก็บกันอ่าใช่สิบจุดโอเค นะผมโหงงไปตั้งนาน <laughs> ที่แท้ไปเก็บจุดซ้ำนะครับผมโอ้เฮ้ยลืมให้ดูรถที่แบบเข้ามาเลยว่ะเออก็น่าจะมีประมาณสามคันนะผมก็มีคันนี้นะฮะแล้วก็กาลาโดแล้วครับผมแล้วก็เป็น เอส เอฟ เก้าสิบ Stradale นะครับผมอ๋อตัวนี้เป็นตัวแบบตัวแข่งด้วยหูเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux ไปดูสเปคกันดีกว่าใน shop นะครับผม นี่นะครับผมราคาถ้ามันมาขายก็ประมาณสองล้านนะโหสี่ร้อยสี่สิบสี่แบบเดิมนะฮะน่าจะดีอยู่นะเนี่ย handling สามสิบเก้า แต่ว่า handling น้อยอยู่นะฮะโอเคผมถ้านี่วิธีดูก็คืออย่างนี้โอเคคันต่อมาคันนี้แหละน่าสนใจโอ้โหอนาคตน่าจะแบบประมูลได้เยอะนะแต่ว่า ดูสเปคสิหุ้ยสี่ร้อยหกสิบห้า handling หกสิบเจ็ดหุ้ยเอาเรื่องละคันนี้คันนี้คือแบบมีเรื่องละโอ้โหสเปคคือแบบโหดมากนะครับผมแบบเดิมๆนะสเปคเดิมๆนะครับส่วนกาลาโดก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับผมแบบธรรมดาเลยนะฮะนี่ธรรมดาจริงด้วยสเปคคือต่ำมากโอเคผมสำหรับคลิปอัปเดต week นี้ผมก็มีประมาณนี้ผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยผมทุกช่องทางเลยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a